สวัสดีครับผมอาจารย์เทพ <coughs> มังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน สิงหาคมตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศี ในราศีกรกฎแต่ก่อนอื่นได้ฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทอง อภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ที่ราคา ตามนี้นะ ตามนี้อย่าเกินนะตามนี้อ้าวแล้วท่านที่เกิดในราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคม จนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมอ้าวเดี๋ยวเรามาว่าอ้าวเดี๋ยวอาจารย์บอกนิดนึงอาจารย์ดูดวงใครอยากดูส่วนตัวนะ add ไลน์มานะแล้วก็ค่าครูก็ตามศรัทธาที่ราคา และอาจารย์ดูดวงแบบทอดไพ่ยิปซีที่ราคาอ้าวตามนี้ละกันสำหรับชาวราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาว่าถึงลักษณะนิสัยใจคอพื้นดวงอนาคตต่อไปภายภาคหน้าจะรับจะรวยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยเชียวเป็นอย่างนี้นะอ้าว สำหรับชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ไว้ใจคนอื่นนะ เป็นที่พึ่งพาของคนอื่น ส่วนมาก ถูกเอาเปรียบ เป็นไงอ่ะอืมนะแล้วก็เป็นคนที่หลับยากค่อนข้างหลับยาก เมื่อมีอะไรมากระทบหัวจิตหัวใจหรือว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยจะหลับยาก แม้จะกินยาแก้แพ้ก็ไม่สามารถทำอะไรชาวราศีกรกฎได้เพราะอะไรในหัวมีแต่เรื่องความชุลมุนวุ่นวายเป็นอย่างนี้นะอืมแล้วก็ปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น ปฏิเสธไม่เป็น เฮ้ย ไปกินเหล้ากันมาอันนี้แม่งเปรี้ยวปากชิบหายเลยนะอ่ะก็ได้ถามว่าอยากไปไม่อยากไปยังไง เดี๋ยวเสียเพื่อนก็ต้องไปเป็นแบบนี้นะแล้วก็ปฏิเสธอ่ะบอกไปแล้วปฏิเสธไม่เป็นแล้วก็เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ยอมหักไม่ยอมงอหมายความว่ายังไงอะไรที่ถูกก็คือถูก ไม่สามารถจะไปโน้มน้าวความรู้สึกเขาได้ถ้าผิดคือผิดถ้าถูกก็ถูกชัดไปชัดมาเป็นอย่างนี้นะ เงินซื้อไม่ได้ เงินซื้อไม่ได้นะแต่ถ้าเอามาสักร้อยล้านซื้อได้ไหมซื้อได้เอานะใครก็ซื้อได้เอางี้ดีกว่านะทำอะไรส่วนใหญ่ก็มักจะมีอุปสรรคถามว่าอุปสรรคแย่ไหมมาก มากนะแต่ถามว่าสุดท้ายชาวราศีกรกฎผ่านไปได้ไหมผ่านได้เพราะอะไรด้วยความฉลาดเฉลียวของเขานะเกิดมาเนี่ยหัวออกมาฉลาดทันทีเป็นอย่างนี้นะอืมแล้วก็ทุกข์ระทมเพราะคนอื่น ทุกข์ระทมเพราะคนรอบข้าง นะทำให้คนอื่นได้ดิบได้ดีแต่ตัวเองเป็นไงโอ้แหมไม่รู้จะพูดยังไงที่ราคาอืมนะแต่ลึกๆแล้วถามว่าเป็นคนชอบเอาจริงๆแล้วชาวราศีกรกฎลึกๆเป็นคนชอบเอาชนะนะ เอาชนะกับอุปสรรคเอาชนะกับสิ่งที่แม่งไม่ถูกต้องเป็นอย่างนี้นะราคาแล้วไม่ก้มหัวให้ใครไม่ก้ม ถูกคือถูกผิดคือผิดใช่ ต้องใช่มันใช่แน่ๆเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ไม่ชอบโอ้อวดนะสบายสบายเข้ากับคนง่ายนะไอ้ความเข้ากับคนง่ายเนี่ยก็จริงแต่บางครั้งเข้าจนแบบเขาเรียกว่าถึงถึงลูกถึงคนเป็นไงโดนหักหลังเป็นอย่างนี้นะยังไงขอให้มีความละเอียดละออในเรื่องของอะไรในเรื่องของความในการทำธุรกิจในการทำมาหากินให้มีความละเอียดนะอืมอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ไม่ได้เป็นคนไม่ละเอียดนะละเอียดแต่ละเอียดได้อีกละเอียดได้อีกเป็นอย่างนี้นะทีละขาแล้วก็มีอะไรก็ชอบเก็บไว้ในอกในใจเป็นอย่างนี้น่าสุขุมนุ่มลึกช่างคิดช่างทำถ้าทำแล้วทำงานไหนทำงานใหญ่เลยนะเป็นอย่างนี้ทำงานเล็กๆได้ไหมชาวราศีกรกฎได้แต่ไม่แจ่มเท่าไหร่นะเป็นอย่างนี้แล้วก็ให้ระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีกรกฎ อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงเป็นอย่างนี้นะพอขึ้นแล้วก็ไม่อยากลงพอลงแล้วก็ไม่อยากขึ้นเพราะอะไรมันสนุกที่ราคาเป็นอย่างนี้นะอืม แล้วถ้ามีโอกาสชาวราศีกรกฎจะหาเวลาอยู่ตามลำพังด้วยตัวเองเขาเรียกว่าขอได้มีอะไรกลับมาคิดอยู่กับตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าไงดีวะเนี่ยอยู่กับตัวเองแล้วกันสั้นดีนะบ้านปลายชีวิตบอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎจะพบจะเจอแต่สิ่งดีๆความร่ำความรวยเป็นอย่างนี้นะถ้าใครทำตัวสวยๆแล้วหรอนะมีคนอุปถัมภ์เป็นอย่างนี้นะเพราะความสวยเป็นเหตุ ชาวราศีกรกฎเป็นชาวราศีแห่งความอิสระนะชอบใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองนะไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายชุลมุนวุ่นวายในในเรื่องส่วนในเรื่องส่วนตัวนะเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวอย่ามายุ่งกะกูที่ละขาอ้าวตามนี้ละกันสำหรับชาวราศีกรกฎเดี๋ยวเราทะลุมาเรื่องของอะไร การพยากรณ์นะในช่วงนี้ สิบหกถึงสามสิบ สิงหาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างใบแรกขึ้นมาเลยต้องทำธุรกิจ ต้องทำเลยอาจารย์บอกได้เลยว่าต้องทำนะไม่ใช่ว่าคิดแล้วคิดแล้วคิดอีกคิดอีกคิดแล้วแล้วก็คิดแล้วคิดอีกอย่างนี้ไม่ได้วนไปวนมาแบบนี้ไม่ได้เพราะอะไรการเงินเด่นมากไพ่สรุป ควีนเหรียญ ราชินีเหรียญนะถ้าทำธุรกิจแต่ระหว่างทางมีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคทีละขาเป็นไงนะ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงขอให้สู้อีกนิดเดียวบางครั้ง ที่ผ่านมาชาวชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าโดนซ้ำโดนซัดทำการค้าก็เจ๊งนะทำธุรกิจอะไรก็หาไปหามาลูกน้องมีปัญหาชุลมุนวุ่นวายไปหมดเป็นหนี้เป็นสินเต็มไปหมดบ้านโดนยึดรถโดนยึดมันเป็นอย่างนี้นะแต่ถามว่าหลังจากนี้จะดีไหมจะดีมากๆนะช่วงเดือนนี้ถ้าคิดแล้วให้ทำเลยการงานเด่นการค้าโดดเด่นนะถามว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภโชคลาภมีอยู่นะแล้วใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถที่จะต้องซ่อมนะอาจารย์บอกว่าจะมีเงินถุงเงินถังมาเขาเรียกว่าจัดการเรื่องบ้านใครอยากจะมีบ้านให้พ่อให้แม่จะสำเร็จใครอยากได้รถจะสำเร็จเป็นอย่างนี้นะสิ่งเลวร้ายจะผ่านไปแล้วนะความเฮงจะเข้ามาแล้ว พูดแล้วก็ดีใจด้วยที่ละขาเป็นอย่างนี้อ้าวนะแล้วมีอะไรอีก มีเรื่องของโอ้แต่ความรักเดี๋ยวไว้ที่หลังละกันนะในช่วงนี้ความรักเอาไว้ที่หลังอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่า ในช่วงนี้ถ้าถ้าจะทำอะไรนะทำธุรกิจอาจารย์แนะนำว่าให้โยงธุรกิจเข้ามาอยู่ในโลกของออนไลน์ด้วยนะมีสองดาบขึ้นมาถ้าเป็นตำราของอาจารย์ขุนทองก็ต้องบอกว่าให้ทำธุรกิจ เอ่อ social network อ่ะนะโซเชียลก็คือการรวมรวมกลุ่มรวมก๊วนกันแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าหาคนเข้ามาอยู่ในกลุ่มในก๊วนเราให้แยะนะ ถ้าเราเข้าไม่ถึง ถ้าเราเข้าไม่ถึงทำไงจะทำให้คนติดตามเราเอ่อได้ไหมได้แต่อาจจะต้องใช้เซเลบนะอาจารย์ขอพูดเป็นภาษาภาษาแฟชั่นเป็นภาษาฝรั่งหน่อยอย่างเช่นนะอย่างเช่นบางคนไม่มีชื่อไม่มีเสียงใช่ไหมก็อาจจะไปสอนโยคะให้กับใครให้กับดารานี่ก็ได้นะโยงเข้าแล้วก็โยงดารานี่เข้ากับเข้ากับธุรกิจของเรานะสมมติว่าเป็นยายอ้ำก็ได้ <coughs> นะใหญ่ดิอ้าวก็ให้ยายอ้ำไปเต้นไปเต้นโยคะเต้นโยคะเสร็จแต่เต้นอยู่ใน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 ธุรกิจของเรานะพอคนรู้จักคนก็เข้ามาเต้นโยคะกับพวกเราแหมการเงินการทองก็จะวิ่งเข้ามาเป็นอย่างนี้นะชีวิตจะเปลี่ยนจะสุขสบายขึ้นเลยในช่วงนี้จะเห็นได้ชัดเพราะอะไรมันมีไพ่การเงินขึ้นมาแยะมากแยะมากนะช่วงนี้โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงละขาใครที่เป็นหนี้เป็นสิน ใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะฟังนะฟังดีๆนะขา จะเริ่มมีเงินปลดหนี้ปลดสินได้เกิดจากอะไรโชคลาภด้วยแล้วก็การทำธุรกิจบางคนทำเอ่ออาจารย์แนะนำอย่างนี้อ่ะทุกทุกราศีเลยแล้วกันใครที่ทำงานประจำอยู่นะใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานเป็นข้าราชการใครที่เป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กินเงินเดือนหลังจากเลิกงานเอาเวลาเล็กๆน้อยๆนะทีละขา หลังจากเลิกงานสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเริ่มก่อร่างสร้างตัวธุรกิจเรานะไม่ว่าจะเป็นขายอะไรหมูเห็ดเป็ดไก่พริกกะปิน้ำปลาได้หมดทีละขาเป็นงี้อืมบางคนทำปลาร้าสูตรเด็ดใช่ไหมปลาร้าไหนปลาร้าอุบลราชธานีชื่ออะไรชื่อยายอะไรยายผินยายผินปลาร้าทรงเครื่อง อะไรก็ได้นะแล้วก็โยงชื่อของเราเข้ากับจังหวัดนั้นๆคนจะจำได้แม้กระทั่งฝรั่งมันยังเอาไปทำเป็นเบียร์ภูเก็ต แต่คนไทยคิดไม่ออกหรือว่าเป็นของไทยอาจารย์ไม่ทราบได้นะอะไรที่มันติดปากเนี่ยทำเหอะนะไก่ทอดหาดใหญ่พวกเนี้ยถามว่าหาดใหญ่มีกินไหมหากินยากแต่ส่วนใหญ่จะอยู่แถวในกรุงเทพเป็นอย่างนี้นะทีละขาอืมอ้าวแล้วมันมีเรื่องอะไรอีกเรื่องของการเดินทางมีไหมมีเรื่องของการเดินทางใครที่ทำธุรกิจแล้วต้องเดินทาง จะดีมากๆนะเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนภูมิลำเนาแต่ตอนนี้ก็ต้องดูว่าเออเดี๋ยวอาจารย์บอกนิดนึงว่าใครที่ บอกว่ามีเกณฑ์เดินทางนะอาจจะถามหมอดูก็ได้แต่ถ้าเกิดจะให้จะให้เด็ดขาดเลยถามพี่ตู่ทีละขาถามรัฐบาลเลยนะหมอดูก็ต้องทายไปตามไพ่แบบนี้ว่าโอเคมันมีการเดินทาง เดินทางไกลมันมีไหมมันมีแต่สุดท้ายก็ต้องไปโยงกับคุณพี่รัฐบาลด้วยทีละขาไปนี่นะอื เป็นอย่างนี้ที่ละขาอ้าวแล้วก็ใครที่ มีหนี้มีสินอาจารย์ว่าไปแล้วนะแล้วใครที่เขาเรียกว่าเลิกร้างเอาอย่างนี้ดีกว่าเลิกร้างกับผัวเลิกร้างกับเมียในช่วงนี้ถามว่ามีสิ่งดีๆไหมจะได้เจอ คนใหม่ผัวเก่าไม่กลับเมียเก่าไม่กลับอาจารย์ตีว่าอย่างนี้ถ้าสิบดาบตีคู่มากับไพ่ความรักเนี่ยยังไงก็กลับมาไม่ได้ยกเว้นมีไพ่เดทขึ้นมาอาจจะเรียกว่าจะได้ของเก่ากลับมาในช่วงนี้บางคนอาจจะผิดพลาดใช่ไหมบางคนรู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้อยู่กับผัวแม่งกระเบื่อชิบหายเลยอืมยังไงดีเนี่ย ก็เลิกกันถามว่าแล้วพอเลิกกันเสร็จคิดถึงไหมคิดถึงคิดถึงแล้วไงคิดถึงแล้วไงโทรหาหมอดูนะเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าจะได้กลับมาไหมอาจารย์บอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎ ถ้าเลิกกันไปแล้วไม่ช่วงนี้บอกได้เลยว่าไม่มีเกณฑ์กลับมาหากันเป็นงี้นะเพราะอะไร บางครั้งอาจารย์บอกว่า ให้เป็นคนดีใช่ไหมอย่าเถียงเมียใช่ไหม อย่าเถียงเมียทำไมอาจารย์ถึงต้องให้เกียรติผู้หญิงให้เกียรติไปเถอะแม่งไม่เสียหายไม่ตายหรอกนะ ผู้หญิงอ่ะไม่ต้องบอกว่าเป็นเพศแม่แต่เป็นเพศที่ควรทนุถนอม อืมเอางี้นะ บางคนโอ้โหมีเมียใช้เมียจังเลยนะถ้าวันหนึ่งวันดีคืนดี เมียแม่งของขึ้นขึ้นมาละชิบหายเลยนะทีละขาแม่งไม่รู้จะพูดยังไงนะบางครั้งบางคราวตัวผู้นี่ก็ตัวดีบางครั้งอาจจะอาจารย์เทพบอกว่าเฮ้ยต้องพูดดีๆทำตัวดีๆแล้วแคลเซียมในร่างกายจะแข็งแรงเพราะอะไรเมียให้ดูดไอ้ให้ดื่มนมใช่ไหมแต่บางครั้งตัวผู้อาจจะเผลอไผลไปดื่มที่ไหนไปดื่มข้างนอกดื่มแล้วเป็นยังไงท้องเสียเพราะอะไร นมหมดอายุที่ละขาเข้ามาแล้วก็ขี้แตกขี้แตนไปที่น่ะอืมนะยังไงก็เอาของที่บ้านนะก็พอถ้ามันจะเก่าไปหน่อยไม่เป็นไรกินมันทันแล้วก็กินต่อไปที่ละขาเอางี้นะอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าชีวิตครอบครัวค่อนข้างที่จะต้องอืมคนเราอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะบางคนเบื่อกับชีวิตครอบครัวไม่อยากได้ผัวไม่อยากได้เมียไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะอะไรมันเจอมาแย่มันเจอมาแย่แล้วมันก็ไม่อยากมันมันเบื่อมันหน่ายใช่ไหมแต่พอพ้นห้าปีหุ้ยอยากมีผัวอีกแล้วนะเป็นงี้นะส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นี่คือสแตทนี่คือสถิติทำมาเป็นแบบนี้ เกณฑ์อุบัติเหตุระวังเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุด้วยสำหรับชาวราศีกรกฎมีเก้าดาบขึ้นมานะถ้าเดินทางก็ให้ระวังแค่นั้นเองเช็ค เช็คหน่อยหม้อน้ำหม้อไฟนะเช็คอะไรอีกเช็คยางเช็คอะไรก็แล้วแต่ที่มันโอเคเช็คว่ามีด่านข้างหน้าไหมนะดูถ้าเกิดเมาก็ไม่ต้องขับทีละขาเป็นไงนะ ถามว่ามีอะไรที่มันจะตื่นเต้นไหมการเงินการงานความรักถือว่าโอเคนะแล้วเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคนที่ มีคู่ถ้าเลิกไปแล้วช่วงนี้ไม่มีการกลับมาแน่นอนนะอนาคตอาจจะเออวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเดือนหน้าอาจจะกลับมาก็ได้ใครจะไปรู้แล้วคนโสดเป็นไงในช่วงนี้คนโสด เออเจอคน ยังไงดี เจอแล้วเจอแล้วหายเจอแล้วหายงี่เง่าแต่ใจดีงงไหมเนี่ย <laughs> งงอาจารย์พูดเองยังงงไงงี่เง่าแต่ใจดีเพราะอะไรก้าวดาบขึ้นมาแม่งอาจจะปัญญาอ่อนหน่อยนะแต่ใจดีไหมบางทีกวนตีนแม่งอยู่นั่นน่ะสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยโอนตังค์ให้กูอีกแล้วเอาไงดีเนี่ยไอ้นี่มึงจะดีหรือมึงจะเหี้ยเอาชัดๆอย่างนี้นะช่วงนี้จะจะเป็นแบบนี้แล้วถามว่าจะเจอคนอุปสรรคเอ่อคนอุปถัมภ์ไหมจะมีคนอุปถัมภ์นะแล้วยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยตัวผู้นะท่านสุภาพบุรุษเนี่ย ผู้หญิงจะหนุนดวงจะหนุนดวงชาวราศีกรกฎนะเขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะแต่เจอผู้หญิงเขาเรียกว่าช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วอยู่ๆธุรกิจพุ่งเลยพุ่งเลย นะอาจจะเป็นธุรกิจในองค์เอ่อในในในบ้านเป็นครัวเรือนใช่ไหมเป็นแบบนี้ก็จงฟังเมียไว้เพราะอะไรช่วงนี้เมียเมียหนุนดวงนะแล้วเรื่องของโชคของลาภอาจารย์บอกอย่างหนึ่งถ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็น investor ใช่ไหมใครที่ลงทุนกับฮานอยใครที่ลงทุนกับเอ่อเวียงจันทร์นะใครที่ลงทุนกับอะไรก็แล้วแต่ ช่วงนี้ถามว่าโอเคไหมถ้าซื้อซื้อกับผู้หญิง จะร่ำจะรวยนะโอ้โหสุดเวียงที่ละขาอืมเป็นไงนะเขาเรียกว่านักลงทุนนะคนที่เล่นหวยทุกวันเนี่ยอาจารย์ต้องพยายามแบบนี้ไม่ใช่นักเล่นการพนันนะนี่คือนักลงทุนนะแล้วใครที่เล่นเล่นหวยเนี่ยเดือนหนึ่งหลักหมื่นเนี่ยอันนี้แม่งเขาเรียกว่าระดับ top ระดับ top นักลงทุนระดับ top บางคนไม่ต้องทำมาหากินเล่นหวยอย่างเดียวรวยแล้วที่ละขาเป็นไงนะอืมหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสรุปแล้วโชคลาภเห็นเด่นชัดให้ซื้อกับผู้หญิงใครที่เลิกล้างกันแล้วช่วงนี้หวังว่าผัวเมียผัวจะกลับคืนเมียจะกลับคืนยังไม่มีโอกาสกลับคืนระวังเรื่องของอุบัติเหตุเป็นไงนะธุรกิจเดินทางถือว่าโอเค ช่วงนี้ให้ทำการค้าการขายคิดแล้วให้ลงมือทำทันทีนะช่วงนี้บอกเลยว่าโอ้โหแล้วเรื่องหนี้เรื่องสินจะค่อยๆปลดหนี้ปลดสินเป็นไงนะ นะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วทีละขาหลังจากนี้ อาจารย์จะพูดถึงอะไรทีละขา ใครที่อยากจะขายบ้านขายบ้านขายคอนโดรีสอร์ทโรงแรมระดับร้อยล้านพันล้านหรือว่าหลักล้านธรรมดาธรรมดาเอามาลงที่เพจของอาจารย์แล้วช่วยกันแชร์ด้วยทีละขานะเออชื่อเพจก็คือบ้านที่ดินมหาเศรษฐีอีกครั้งนะครับบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอามาลงเข้าถามว่ามีค่าเอ่อค่าบริการอะไรไหมไม่มีฟังดีๆดูปากดีๆไม่มีนะฟรีเพราะอะไรอาจารย์ทำเพจทุกคนทำเพจอะต้นทุนแม่งไม่แยะหรอกนะ เอามาลงเข้าแล้วอาจารย์คนรู้จักอาจารย์แยะใช่ไหมเดี๋ยวมันมีทั้งนายหน้ามีทั้งคนที่ติดนายทุนคนที่ห่างนายทุนอะไรก็แล้วแต่จะมีวิ่งเข้ามาแล้วก็เข้าไปค้าขายกันในนั้นถามว่าฟรีไหมไม่ได้คิดสตางค์นะแต่ถ้าใครขายได้แล้วอยากให้อาจารย์ถามว่าอาจารย์จะปฏิเสธหรือเปล่าไม่ปฏิเสธอันนี้ราคา ก็เอารูปไปลง เอาชัดนะ ราคาให้ชัดพิกัดภูมิศาสตร์แล้วแถวนั้นแหล่งความเจริญจะเกิดขึ้นไหมดูซิว่ารัฐบาลเขามีโครงการอะไรหรือเปล่าลองไปดูซิที่ราคา นะแล้วพอมีเงินมีทองขายได้ใช่ไหม เอาอะไรแล้วเราจะต้องเอาเงินไปทำอะไรเอาเงินไปเที่ยวบ้างอืมให้ความสุขตัวเองก่อนใช้นี่เอาไว้ที่หลัง ถ้าวันหนึ่งเราไม่ให้ตัวเองก่อนเราตายหาก่อนลูกนี่แม่งซวยเพราะอะไรเงินก็ไม่ได้เราสึกเลี้ยวไปซะก่อนเอางี้นะมีเงินเดือนออกมาเนี่ยอ่ะใช้จ่ายของเราให้มันโอเคก่อนแล้วมีพลังเอาไปสร้างเงินสร้างทองแล้วเอาไปใช้หนี้เขาเป็นงี้นะอืมแล้วถ้ามีโอกาส ไปหา เอ่อไปหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างเช่นยำแล้วยำที่ไหนดี ร้านมามาแซ่บไปกินที่นั่นเลยนะเพราะว่ารสชาติเนี่ยเขาเรียกว่าพอเข้าปากเนี่ยมันเหมือนโดนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่ในปากเลยระเบิดเขาเรียกว่าระเบิดรสชาติกินแล้วมันรู้สึกว่าขนลุกขนพองเลยละขาอืมนะเอาตามนี้ละกันพุทธมณฑลสายสองแล้วหลังจากนี้อาจารย์จะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องอะไรเออไม่พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้สำคัญมากเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตสักหน่อยนึงลืมแล้วค่ะ เออ ไม่ต้องตรงไม่ต้องตัดมาแล้วนะเอากันยาวๆอาจจะมีริ้วมีรอยหน่อยแต่มันเดี๋ยวโดนเอ่อโดนน้ำมันกัญชาเข้าไปผิวหนังจะดีขึ้นนะกระเป๋าสุพิชยาเอ้าเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยตอนนี้ก็ยังฮาๆอยู่นะเพราะว่าผลิตไม่ทันทีละขาวันนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ลองทำแบบนี้ดูลองทำแบบนี้ดูนะแต่อาจารย์บอกหัวคลิปเลยละกันกดคูณสองร้อยเท่าเดี๋ยวอาจารย์จะขยายความคำว่ากดคูณสองร้อยเท่าหมายความว่ายังไงนะแล้วทำไมต้องสองร้อยเท่าอาจารย์ว่าอย่างนี้นะ อาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้ในสมัยที่เล่นดนตรีจากที่แบบเคยโดนไล่ออกจากบ้านเช่าสมัยก่อนอยู่บ้านห้องเช่าเล็กๆใช่ไหมแม่งเงินค่าห้องเดือนละพันกว่าบาทยังไม่มีตังค์จ่ายเขานะโอ้โหชีวิตมันทุเรศทุลังมากอาจารย์ทำไงอาจารย์ก็ยังเล่นดนตรีเหมือนเดิม เออชีวิตอาจารย์เปลี่ยนได้ด้วยกระเป๋าสตางค์ทรงยาวที่ละขากระเป๋าสตางค์ทรงยาวหนังแท้ๆแล้วก็หนังสือเล่มนี้ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวทำไมอาจารย์ต้องพูดถึงกระเป๋าสตางค์ทรงยาวสมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรีอยู่แถวสีลมอ่ะแยกอังรีดูนังชื่อร้านรถเฮาส์เอาสั้นๆนะเออเดี๋ยวประกาศให้ให้นายเก่าอาจารย์หน่อยเออชื่อว่าร้านโรดโรดถนนนะโรดเฮาส์ก็คือบ้านโรดเฮาส์คืออยู่แยกอังรีดูนังเลยนะอยู่ตรงถนนสุรวงศ์ ร้านเป็นร้านอยู่ร้านมีอยู่สี่ชั้นสามถ้าเกิดมองไปจะเป็นสามชั้นชั้นที่สี่เดี๋ยวว่างี้ดีกว่าชั้นล่างเป็นเป็นรีสอร์ทชั้นสองเป็นงานสัมมนาชั้นสามเป็น sport sport bar ชั้นสี่อาจารย์เอาไว้เซิร์งกัญชาอยู่ข้างบนในช่วงที่ขณะเล่นใช่ไหมอาจารย์เล่นดนตรีอยู่ที่นั่นการเดินทาง ของอาจารย์เนี่ยต้องเดินทางจากแฟชั่นไอแลนด์ ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็เปลี่ยนรถที่สยามแล้วก็เปลี่ยนรถอีกแม่งไปลงที่ศาลาแดงชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นสิบปีอาจารย์เล่นอยู่ที่นั่นสิบปีได้นะสิบปีเต็มเจ้าของชื่อว่าเด่นหน้าอาจารย์เล่นเล่นอยู่เงินเดือนก็ไม่ถึงสามหมื่นเพราะหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งใช่ไหมวันธรรมดาบางทีถ้าวันไหนหยุดนักขัตฤกษ์ก็ไม่มีสตังค์เขาไม่จ่ายในขณะที่ต้องเล่นดนตรีอยู่ที่นั่น แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันเกิดเขาเรียกว่าเป็นเกมกีฬาเกมกีฬาสีระหว่างสีเหลืองกับสีแดงแล้วก็มีกองเชียร์หลากสีเข้ามาทำให้ชีวิตอาจารย์ ต้องขอบคุณดีกว่า นะต้องขอบคุณคุณพี่สีเหลืองขอบคุณคุณพี่สีแดงขอบคุณคุณพี่หลากสีที่ชัตดาวน์กรุงเทพอ้าวอย่างนี้ดีกว่า มันมีอยู่วันหนึ่งในช่วงที่ชัตดาวน์ใช่ไหมอาจารย์ไม่สามารถที่จะไปนั่งรถนั่งรถตู้ไปลงที่อนุสาวรีย์ได้ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปลงที่พระรามเก้า แล้วชีวิตหลังจากนั้นชีวิตค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะอาจารย์ก่อนที่จะไปเปลี่ยนทุกทีต้องไปลงแถวเสาวรีย์วันนี้ลงพระรามเก้าแล้วการต้องไปลงสถานีสีเอ่อสีลมนะถ้าถ้าถ้านั่งรถที่พระรามเก้าแล้วอาจารย์ก็ อาจารย์ได้ได้ได้ ได้ผ่าน ได้ผ่านร้านหนังสือ บี ทู เอส นะอาจารย์เข้าไปดูหนังสือหลายเล่มที่ประทับใจก็คือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอ้าวแวบๆแล้วกันเดี๋ยวหาว่าอาจารย์ขายขายของอีกก็ขายของอะไรอ้าวนะอ่านอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีสามไม่ไม่น่าเกินห้านาทีอาจารย์อ่านเสร็จเฮ้ยแม่งโอเคว่ะคาเมดะคาเมดะจุนอิจิโร่นะเขียนเขียนแบบนี้อาจารย์ก็ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอากลับมาอ่านที่บ้านรู้สึกว่าถ้าเกิดชีวิตมันง่ายขนาดนั้นนะแค่เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วกูรวยกูว่าว่าคาเมดะสนับสนุนกันเพื่อรักนะในหนังสือใจความเขาว่าไงบ้าง อาจารย์อ่านดูสามรอบแล้ว อาจารย์บอกได้เลยว่าเขาพูดถึงเรื่องเนื้อหาก็คือถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ให้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาววิธีที่ง่ายแล้วได้ผลที่สุดง่ายง่ายนะแต่คำนึงถึงกฎคูณสองร้อยกฎคูณสองร้อยให้ดีหมายความว่าไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุณคาเมดะจุนอิชิโร่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบบัญชีที่ประเทศญี่ปุ่นเขาจะสามารถรู้ได้เลยว่าประธานคนที่มายื่นเอกสารเนี่ยธุรกิจผลประกอบการเป็นไงนะ นักบริหารที่ดีส่วนใหญ่บุคลิกจะดีแล้วใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวทั้งสิ้นนะแล้วคนที่บริหารงานไม่ดีเท่าไหร่ใช้กระเป๋าทรงพับนะกองแกงกองแกงการเงินก็ไม่ดีเป็นอย่างนี้นะ แล้วเขาว่าต่อด้วยอะไรเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นเป็นอย่างนี้มันเขาเรียกว่ามันยิ่งกว่าของใช้นะนี่คือสิ่งเอ่อสิ่งวิเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์เทพนะเรียกเงินเรียกทองเป็นอย่างนี้แล้ว
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ยี่ห้อสุวิชยาเอาว่าราคาเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องถาม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รถจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ถูกมากเลยอาจารย์เทพกล้าขายได้ไงวะเนี่ยนะแล้วหนังอย่างดีนำเข้าจากออสเตรเลียเป็นหนังที่ดีที่สุดในประเทศไทยอาจารย์กล้าพูดแบบนี้นะเพราะว่าคัดมาสุดคัดมาสุดแล้วอ่ะ นะแล้วซิปถามว่าแปลกประหลาดไหมรูดได้นี่ <laughs> แล้วรูดดีด้วยอาจารย์บอกรูดแล้วเพลินรูดแล้วเพลินรูดอะไรพอรูดเสร็จเงินวิ่งเข้ามาเป็นอย่างนี้นะแล้วได้นำนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นการตัดเย็บโดยระดับฝีมือระดับประเทศอาจารย์คัดเลือกมาอย่างดี ทำพิธี สวดปลุกเสกเรียกขวัญเงินขวัญทองให้เข้ามาในกระเป๋านะเป็นอย่างนี้นะบางคนแบบโอ้โหใช้กระเป๋าราคาเท่าไหร่ก็ผลลัพธ์ก็ได้เท่านั้นเป็นอย่างนี้นะแล้วมันช่วยถึงเรื่องภาพลักษณ์ กระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนโรงแรมระดับซูเปอร์วีเอ่อระดับซูเปอร์ วี พี เอาไว้ก่อนต้อนต้อนรับเงินต้อนรับทองให้เรานะพอเขาเห็นกระเป๋าสตางค์สวยๆแบบเนี้ยเขามาไหมเขามาเพราะอะไรมันน่าอยู่ที่ราคาน่าอยู่น่าใช้แล้วถ้าวันนี้นะอยากซื้อกระเป๋าสตางค์สักใบหนึ่งให้กับคนพิเศษของเราใช่ไหมคนสำคัญเนี่ยหรือว่าจะซื้อให้ตัวเอง ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวโดยคำนึงถึงกฎคูณสองร้อยเท่าหมายความว่ายังไงถ้าวันนี้ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เอาราคาของกระเป๋าคูณสองร้อยเข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปี เศรษฐีใช้อย่างนี้หมดถ้าอยากเป็นเศรษฐีทำตามเศรษฐีแม่งเลยนะแล้วถ้าใช้กระเป๋าหลักพันปีหนึ่งหาเงินไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใช้หลักหมื่นขึ้น ปีหนึ่งหาเงินได้หลักล้านอาจารย์ทดสอบมาแล้วอาจารย์ลองแล้วลองแล้วลองเล่าลองจนได้ผลนะแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ถามว่าเชื่อไหม ห้าสิบห้าสิบนะแต่ซื้อซื้อซื้อหนังสือมาแล้วอ่านแล้วอาจารย์ก็ช่วงต้นเดือนอาจารย์ตัดสินใจซื้อเลยเงินเดือนแม่งออกมา สองหมื่น กว่าบาทช่วงนั้นร้านปิดบ่อยด้วยใช่ไหมสองหมื่นกว่าบาทแต่อ่านหนังสือจนคำไม่ด่าแม่งขยี้ขยี้ความรู้สึกอาจารย์จนอาจารย์ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรยัดเข้าไปแล้วก็เงินวิ่งออกมา หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทนะอาจารย์เอาไปซื้อซื้อกระเป๋าถามว่าโอเคไหมช่วงแรกก็ดีใจนะช่วงเดือนนั้นถามว่า เหี่ยวเหี่ยวไหมกลัวไหมโอ้กลัวโคตรโคตรเพราะอะไรเงินใช้ไปแล้วแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกกี่วันเกือบสามสิบวันใช้ไปแล้วเหลือหลักพันทำไงอาจารย์ก็ ใช้อะไรยืมคนนู้นยืมคนนี้ใครมียืมแม่งหมดนะจนรอดมาถึงทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะ อาจารย์ตัดสินใจมันเกิดจากการตัดสินใจแล้วการกล้าลงมือทำของอาจารย์ถามว่ากลัวไหมกลัวโคตรๆถามว่ากลัวแล้วไงกลัวแล้วไงอ่ะ กลัวแล้วไงก็ทำไปแล้วอ่ะนะทำไปแล้วแต่ใจลึกๆรู้รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงกูมีของดีแล้วกูก็เชื่อว่ะครับไม่ได้เพื่อนเชื่อนะใช้แรกๆก็ห้าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งยิ่งใช้ยิ่งเชื่อเพราะอะไรบางครั้งอาจารย์นั่งเล่นดนตรีสังเกตว่าคนญี่ปุ่นใช้ คนจีนใช้ผู้ชายด้วยนะใช้ อาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าถ้าวันนี้เราอยากร่ำอยากรวยจงกล้าตัดเป็นคนกล้าตัดสินใจให้ลงมือทำเลย ถ้าลงมือทำเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรู้ว่าโอเคตรงเนี้ยแม่งไม่น่ารอดอ่ะลดลงมาตรงนี้เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยเพิ่มการบริการหน่อยเราจะรู้นะขอให้เกิดการลงมือทำนี่คือความเชื่อแล้วอาจารย์เชื่อแบบไหนก็ได้แบบนั้นแล้วก็ร่ำก็รวยแล้วค่ะเป็นไงนะ ถึงไหนแล้วเนี่ยนะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วยังไงก็กระเป๋าสุพิชยาโอ้ดีมากแล้วต้องใช้เมื่อไหร่อาจารย์เทพกระเป๋าสวยๆอย่างนี้ต้องใช้เมื่อไหร่ ใช้เดี๋ยวนี้เลยใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นใช้แล้วไงใช้แล้วรวยทีละขาสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศีกรกฎจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี สวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน